สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับในการเก็บเหรียญ UCL นะ ในโหมด Head to Head นะครับ ที่มันจะเตะกันทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็คือเตะ หนึ่ง วันต่อสัปดาห์นะ ว่าทำยังไงให้ได้เหรียญ เก้าสิบ เต็มนะครับ ก็อย่างแรกนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชนะง่ายๆเนี่ย เราก็ต้องเจอแต้มแรงง่ายๆใช่ไหมครับ วิธีมีง่ายๆครับ ก็คือให้เล่นตอนที่กิจกรรมใกล้หมดนะครับ ดูอย่างของผมนะ ผมเล่นตอนกิจกรรมเหลือ สอง ชั่วโมงนะครับ จริงๆเนี่ยผมทำแบบเนี้ยมาตั้งแต่กิจกรรม พี โอ ที เอ็ม แล้วนะครับ หรือว่ากิจกรรม Player of the Month นะฮะ ก็คือผมจะเล่นตอนใกล้ๆที่จะรีนะ รีกิจกรรมอะครับ คนที่เขาเล่นกันไปก่อนหน้านี้แล้วอะพวกที่เขาเล่นตึงๆอะนะครับ ก็จะเล่นกันไปแล้วไง ส่วนมากผมเจอแต่พวกแบบแรงค์แบบ ห้าแสน สี่แสน หกแสน อะไรเงี้ยตลอดเลยนะครับ ในการทำแบบนี้นะ ผมทำงี้มาตลอดเลยนะ ก็ชนะมาตลอดเลยนะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะ เนี่ยอย่างเกมแรกนะครับ ผมกดเข้าเกมมานะ เจอแรงค์หนึ่งแสนก่อนเลยนะครับ เห็นไหม <laughs> มันง่ายมากเลยนะครับ ในการเจอแรงค์พวกนี้นะครับ แล้วผมก็ชนะเขาได้นะครับ พอเขาออกด้วยนะ เนี่ยชนะง่ายๆเลยนะครับ โอเค ส่วนมาดูตาต่อไปนะครับ ตาที่สองเนี่ยผมเจอแรงค์สี่แสนนะ ก็เหมือนกันเลยครับ ชนะแบบง่ายๆเลยนะ มันจะไม่ตึงมากนะครับสำหรับแรงค์ประมาณนี้นะ ส่วนตาที่สามเนี่ยผมก็เจอแรงค์สี่แสนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขากดออกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ ก็เลยชนะง่ายๆเลยครับ และผมขอฝากสักเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกม หรือว่าเติม FIFA Point ราคาถูกนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเงินเกมนะครับ ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ ช่องทางการติดต่อเข้า Facebook พิมพ์ CookieLand Shop นะครับ หรือว่า แอด ไอ ดี Line นะ แอด CookieLand มีแอดนำหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ในการเก็บเหรียญเต็มนะในโหมด Head to Head นะครับ ของกิจกรรม UCL นะ หรือว่าใช้ในกิจกรรม พี โอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับเอ่อแล้วก็คลิปเนี่ยผมอาจจะไม่ลงบ่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดงานหนักเลยนะ อาจจะลงอีกทีเนี่ยวันพฤหัสหรือว่าศุกร์หน้าเลยนะครับ จริงๆเนี่ยในหัวเนี่ยมีคลิปที่จะทำเยอะมากเลยนะ แต่มีเวลาครับ โอเค บายครับ